สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาทดลองปริ้นโปสการ์ดจาก iPad Air ห้า ให้ดูกันค่ะ โดยเครื่องปริ้นที่ใช้จะเป็นเครื่องปริ้น Epson แอล สามสองห้าหก นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องปริ้นแบบมี wifi ค่ะ สามารถสั่งปริ้นจาก iPad ได้เลยนะคะ อันนี้ปอยเพิ่งโหลดแอปมาเลยค่ะ จะเป็นแอป Epson Smart Panel นะคะ เอาไว้สำหรับปริ้นกับเครื่องปริ้น Epson อันนี้ค่ะ ขั้นแรกเปิดแอปขึ้นมานะคะ แล้วก็กด Agree ค่ะ โอเคนะคะ กด next นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ นี่ค่ะ iPad ก็ search หาเครื่องปริ้นเจอแล้วนะคะ กดเลือกเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลัง connect กันอยู่นะคะ connect เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ กดโอเคนะคะ นี่ก็ปิดไปก่อนค่ะ นี่ค่ะก็จะมีเครื่องปริ้นขึ้นมาตรงนี้นะคะ พออยู่ที่หน้านี้แล้วให้เรากดตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น Print Photo นะคะ แล้วก็กด Select Photo ค่ะ Allow นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เลือกรูปในอัลบั้มนะคะ ปอยจะเลือกเป็นรูปที่ปอยวาดเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็กด next นะคะ นี่ค่ะ โหลดรูปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากดที่ฟันเฟืองมุมบนขวาค่ะ แล้วเราก็เลือกขนาดกระดาษนะคะ ตรง paper size ค่ะ เราจะเลือกเป็นขนาด เอ สี่ นะคะ แล้วก็ตรง media type ค่ะ เลือกเป็นประเภทกระดาษนะคะ เราจะเลือกเป็นกระดาษแบบ semi gloss ค่ะ อย่างอื่นก็โอเคแล้วนะคะ กดดันได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่กระดาษนะคะ นี่ค่ะ ปอยจะใช้เป็นกระดาษอาร์ตมันนะคะ หนา สองร้อยสิบ แกรมค่ะ พอใส่กระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดสั่งปริ้นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ปริ้นออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสวยดีเลยค่ะ พอเอาไปตัดออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นโปสการ์ดใบเล็กๆค่ะ น่ารักดีเลยนะคะ สำหรับใครที่มีแต่ iPad แล้วก็ไม่อยากซื้อคอมเนี่ย ใช้เครื่องปริ้น wifi แบบนี้สะดวกมากๆนะคะ จะปริ้นรูป ปริ้นโปสการ์ด หรือว่าปริ้นงานก็ได้ค่ะ อันนี้ปริ้นกระดาษสติกเกอร์ก็ได้นะคะ เป็นเครื่องปริ้นที่ใช้งานได้ดีเลยค่ะ ตั้งแต่ปอยใช้มาแล้วชอบมากๆนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ